แล้วนรกนี่ลงไปแล้วนานไหม นานรู้ได้ไงว่านาน แน่ รู้อีกนะ สาวกยังต้องถามผู้เจ้าเลยถามผู้เจ้าว่าลงนรกแล้วมันอยู่กี่ปี นะ ผู้เจ้าบอกนับปีไม่ไหว แล้วโยมจะถามยังไงต่อถ้าผู้เจ้าบอกนับปีไม่ไหว นี่คนมันต้องฉลาดในการถามเลยนะ สาวกก็เลยพออุปมาได้ไหมนะ เห็นไหม ให้ผู้เจ้าลองอุปมา ผู้เจ้าอุปมายังไง เคยเห็นเกวียนที่บรรทุกข้าวเปลือกของชาวนาไหม ประมาณนั้นนะ บอกเกวียน นะมีอัตรา20ขาลี แต่ไม่ได้บรรทุกข้าวเปลือกนะบรรทุกเมล็ดงาเต็ม เมล็ดงาเล็กกว่าข้าวเปลือกไหม เล็กอ่ะอีทเดียวใช่ไหม บรรทุกเมล็ดงาเต็มมีอัตรา20ขาลี ขาลีหนึ่งเท่าไหร่ไม่รู้อย่าเพิ่งไปรู้มันเลยนะ คิดมองภาพหนึ่งเล่มเกวียนไว้ก่อนแล้วกันใช่ไหม ในหนึ่งเล่มเกวียนเนี่ยบรรทุกเมล็ดงาเต็ม พุทธเจ้าบอก ทุก100ปี บุรุษหยิบเอาเมล็ดงาออก1เมล็ด ทำอย่างนี้ไปทุก100ปี นะจนเมล็ดงาหมด นี่เท่ากับ1อัพพุทธนรก นรกชั้นที่ตื้นที่สุดทั้งหมดมี10ชั้น โอ้โห แล้วลึกลงไปนี่ นานกว่าไหม นานเท่าไหร่20เท่า โอ้โหแค่เท่าเดียวก็จะตายแล้ว นะ20เท่า ลึกลงไปอีกก็20เท่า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 ไปเรื่อยๆอ่ะ โอ้โห โอ้ยไม่อยากจะนับเลย นะ ไม่มีนรกถาวรก็จริงแต่ลงไปแล้วนานไง แต่บางคนเขาบอกโอ้ยผมก็จำไม่ได้แล้วผมเป็นใคร <laughs> คิดพลาดอย่างเงี้ย ทุกวันนี้โยมก็จำไม่ได้ว่าชาติที่แล้วโยมเป็นใครใช่ไหมแล้วเวลามีความทุกข์ทุกข์ไหมทุกข์โอ้ถึงจะจำไม่ได้ว่าเป็นใครก็ทุกข์นะ เพราะเราเป็นเราไง ไม่ต้องรู้ว่าเป็นใครหรอกเราเป็นเราแค่รู้ว่าเราเป็นเราก็ทุกข์แล้ว ใช่ไหม พอลงไปนรกก็มีอัตตามีตัวเราไง พอมีตัวเราแล้วแขนขาดขาขาดทุกข์ไหมทุกข์โอ้โหไม่เหลือหรอกนะ แล้วพระเจ้าบรรยายนรกนะสุดๆนะ ใครอยากอ่านนี่ภพภูมิโดยตถาคตภาสิทธิ์นะ เล่มหนาหน่อยแต่อ่านนี่มันมากนะโอ้โหบรรยายนรกนี่โยมไม่อยากไปเลย นะ สุดยอดเลย แล้วไม่ตายสักทีอ่ะ จนกว่าจะหมดกรรม ตายแล้วผุดขึ้นมาอีกอ่ะเป็นโอปปาติกะ ผุดขึ้นเป็นตัวเลยไม่ต้องอาศัยพ่อแม่ นะ นี่พวกสัตว์นรกไม่ต้องอาศัยพ่อแม่ ส่วนเดรัจฉานจะมีกำเนิดสี่เกิดในครรภ์เกิดในไข่เกิดในของเปลือกตมแล้วก็ผุดขึ้นเป็นตัวก็มีเดรัจฉาน ระบบการเกิดของสัตว์เนี่ยจะมีหลายแบบ พระเจ้าจะอธิบายไว้หมดเลย เห็นนะ เนี่ยพระสูตรทั้งนั้นนะพุทธวจนะทั้งนั้น มาก็เอา keyword มาบอกให้โยมแหละ โยมอยากอ่านพระสูตรเต็มๆก็เอาไปอ่านได้นะ นี่นรกเป็นอย่างนี้ นี่นรกไม่พอนะมีเดรัจฉานอีกนะ มีเปรตวิสัยอีกนะ มีให้รองรับเยอะ